ค่ะพี่น้องสะใจแฮง ทีมเมียหลวงยืนหนึ่งฝั่งนี้เลยค่ะ สิบอกว่าทะเบียนสมรสไม่ได้มีไว้กอดนะคะ ทะเบียนสมรสมีไว้เรียกค่าเสียหายได้ด้วย นี่ ฟ้องชนะแล้วสามีต้องจ่ายให้ภรรยาหรือเมียหลวงเนี่ย ในราคา 900,000 บาท และเมียน้อยหรือว่าชู้ที่มั่นหน้ามั่นโหนกเนี่ย จ่าย 400,000 บาท พี่น้องฮู้ไหมว่าตอนแรกอะเหตุการณ์อะมันเกิดจากที่ป้าเขาเอา GPS ไปใส่นำรถของสามี แล้วก็มีการไปจับได้ถ่ายคลิปจากร้านอาหารที่เห็นหน้าทั้งสองคน บ่พอยังไปถ่ายที่โรงแรม แต่ผัวโกหกหรือว่าตอแหลบ้านเฮา บอกว่าเป็นการไปช่วยกันบำบัดกายภาพ เฮ้ย ถ้าคุณไม่สบายคุณไปโรงพยาบาลสิคะ คุณจะไปโรงแรมทำไมคะ หรือคุณไม่สบายที่ตรงไหน ต้องเข้าใจตรงนี้ แล้วก็เลยทะเลาะกัน มานี่ก็เลยได้เอามีดแทงสามี ปานสามีถึงไปเห็นว่าสามีนี่ ยืน เหมือนกับว่านอนให้การกับตำรวจอยู่ แล้วก็มีหญิงชู้ที่เป็นพยาบาลเนี่ย คอยดูแล แต่ก่อนอาจจะพูดไม่เต็มปากว่าชู้ แต่ตอนนี้ศาลตัดสินออกมาแล้ว ก็เรียกว่าชู้ได้แล้วค่ะ ไอ้ชู้เนี่ยเฝ้าสามีอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้โมโหแล้วก็โต้เถียงกันอีก หลังจากนั้นก็เลยได้มีการเรียกร้องสิทธิของเมียหลวง ทำให้ชนะคดี แต่หนูว่ามันยังไม่สะใจนะ แค่เสียค่าใช้จ่ายมันยังไม่สะใจ มันต้องเอาออกจากราชการทั้งคู่ ผัวเป็นถึง ผอ. เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่กระทำตัวไม่น่าเคารพ แล้วมีการเหยียดหยามเมียของตัวเองว่าเป็นแค่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว มันบ่โอเคเลย อยู่กันมา 30 ปี คิดได้ยังไง สมองคิดได้แค่นี้เหรอ ถ้าคิดไปว่าไม่อยากได้แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว ก็ไม่ควรที่จะมาแต่งงานเอาเขาตั้งแต่ที่แรก ถ้าจะเอาจริงๆ ก็น่าจะจีบพวกคนมีฐานะทัดเทียม หรือว่าสมัยแต่ก่อนบ่มีอิหยัง ปากกัดตีนถีบเหมือนกัน แต่ตอนหลังๆ มาได้ดิบได้ดี แล้วรู้สึกว่าเมียหลวงที่เป็นคนร่วมทุกข์ร่วมสุขมาเป็นภาระหรือเปล่า ทำไมถึงคิดได้ทุเรศพะนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เมียหลวงเขาเสียใจก็คือว่ามีการแคปหน้าจอที่เมียหลวงด่าเมียน้อย เอามาเป็นหลักฐานให้เมียน้อย หรือเป็นชู้เนี่ย ฟ้องเมียหลวงในข้อหาหมิ่นประมาท ทุเรศ เนี่ย สำหรับข่อยบอกเลยว่าทุเรศ คุณไม่ใช่ลูกผู้ชายเลย คุณมันเกินเยียวยา ถ้าว่ายังเป็นข่อยนี่ ข่อยว่าจั่งซี้เลย เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา 30 ปี จะมาดูถูกดูแคลนอาชีพของภรรยา ทั้งๆ ที่เขาก็ดีแล้วนะ เขาทำอาชีพ เขาไม่ได้แบมือขอคุณ เขาบ่ได้อ้างตนว่าเจ้าของเป็นเมีย ผอ. หรือว่าอิหยังยังไง เขาก็ยังทำมาหากินในแบบของเขา ช่วยเหลือจุนเจือในครอบในครัว แม่ญิงแบบนี้หาบ่ได้ง่ายๆ ดอก บัดนี้อย่างว่านั่นแหละ ความคิดของคนมันมีร้อยแปดประการ บัดทีนี้ ตอนนี้ก็ต้องรอได้รับโทษสูงสุดเหมือนกันทางข้าราชการ ก็คือต้องออกจากข้าราชการ สมพื้นสมน้ำหน้ามึงบ่ มาเว้าว่าแม่ญิงบ่มีปัญญา เป็นแค่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว สิเอาหยังมาสู้ เหลือเกินเหลือกาอีหลีกับคำเว้าของผู้ชายคนนี้ที่ว่ามันเป็นเพียงแค่เมียหลวงเอามาถ่ายทอดให้ฟัง คนที่เป็นเมียหลวงอย่างข่อยนี่ก็รู้สึกบ่อยากสิยินยอมคือกัน เมื่อได้ยินคำนี้ บ่อยากสิยินยอมเลย มันคือคำว่าทุเรศ บ่มีคำหยังให้สำหรับอันนี้เลย คือนอกจากคำว่าทุเรศพี่น้อง ทุเรศอีหลี